ผีเสื้อโบยบินหอมกลิ่นเจ้าดอกไม้ หอมไม่เท่ากายของเจ้าดอกเยาวมาน เสน่ห์สาวเขมราชเจ้าสวยผุดผาดงามจนบาดตา ไม่ต้องเติมแต่งหน้าตาโอปะตุมาเจ้าก็งามสมวัย หอมดอกผักแค่แยงคิดหอดแก้มแดงสาวเขมราช เจ้าช่างงามวิลาศสาวเมืองเกษมสุขคิดถึงยามใดละใจอ้ายอ่อนสอนคิดถึงยามใดใจอ้ายหำหอน
หลังจากฝนตกเมื่อคืนเบิดคืนจนฮอด บ่ายๆตอนแรงๆบรรยากาศถนนคนเดินเขมราฐฝนบ่ตกครับพี่น้อง แต่แม่ค้ามาบ่หลายครับ เจ้าเก่าที่เคยอยู่แถวนี้ก็บ่ได้มา เจ้าใหม่เพิ่นมาก็มา มาแจมมาแซมเพราะว่า เจ้าของเก่าบ่อยู่ ก็สังกัดจะเป็นที่ว่างโล่งโจ้ง อุ้ยนางรำนางรำ นางรำตัวน้อยกับ พี่น้ำตาล น้องก้าวกับพี่น้ำตาล หลังจากล่ำอยู่สี่แยกแล้วจะมาล่ำต่ออยู่หน้าบ้านท่านคุณ เอ้าเมื่อนี้มาทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ แม่เจน แม่เจนน้องก้าว แล้วก็พี่น้ำตาล
ให้มอบการส่งเสริมท่องเที่ยวประเพณีนะคะวันนี้นะคะก็อยากจะให้มาร่วม
จังนั้นก็ล่ำอยู่ตรงนี้แหละครับ
ที่ มีการย้อนรำนะคะเพื่อมอบความสนุกสนานให้กับทุกๆท่านก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะมาม่วนชื่นหอแซวณตรงนี้ด้วยกันนะคะ
หน้าบ้านท่านคุณหรือ ตรงข้างๆกันก็เป็น ศูนย์ประสานงาน ศูนย์ประสานงานถนนคนเดินเนี่ยข้างๆกันกับบ้านท่านคุณนะครับ
ก็หวังว่า ถนนคนเดินตรงนี้นะคะจะเป็นถนนคนเดินที่มีความชื่นมื่นนะคะแล้วก็มีความสุขให้กับคนที่มาเยือนทุกท่านเป็นตลาดส่งเสริมเศรษฐกิจ
จังใดจังใดกันนักท่องเที่ยวก็มาคือคักคือเก่าครับบ่ฟ้า
ได้ดีมากค่ะ
บ่ฝนบ่ฮ้อนบ่หนาวมาตลอดครับ
เป็นยังไงบ้างคะประทับใจอะไรเขมราฐคะวันนี้ต้องขออภัยนิดนึงนะคะด้วยฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจโดยปกติ
มื้อนี้มื้อนี้ว่าสิบ่มี นักท่องเที่ยว ก็ยังมีมาอยู่ครับ บรรยากาศก็ยังคึกคักคือเก่าครับถนนคนเดินเขมราฐมื้อนี้
เป็นไหมเป็นเลยเนาะเอาเป็นเลยเป็นเลยอ่ะที่จริงแล้วนะคะที่จริงแล้วบริเวณเนี้ยเราจะเดินลำบากมาก พ่อค้าแม่ขายเพิ่นจะโทรมาว่าเอื้อยฝนตกแห้งบ่เอื้อยฝนเศร้าเลยบอกเป็นว่านะก็เลยเป็นว่าตกทุกวันนะก็เลยไม่ได้มาก็เลยที่ที่มาก็อยู่เป็นคนในพื้นที่บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะคะก็ขอต้อนรับคณะทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะคะอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะหลังจากที่เราทำการแสดงรอบสองวันทุ่มเศษตรงนี้นะคะเราจะร้องเพลงย้อนวันวันกันจนถึงสามทุ่มนะ
ไปต่อยอดนะคะเราประทับใจตรงที่ว่าเขมราฐนี่เป็นต้นแบบนะคะในการทำตลาดถนนคนเดินให้เป็นฐานเศรษฐกิจและเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่มีความยั่งยืนนะคะถึงแม้ว่า วันนี้นะคะฝนจะตกแต่เรายังเข้าข้างตัวเองว่าเขมราฐจะไม่ทิ้งเรานะคะเวลาสิบเก้านาฬิกาทุกคนก็จะมาม่วนชื่น
<laughs> ทั้งพีแผงยังมีขายอยู่ครับ
ขอยอมรับว่าตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ที่เรามาเป็นครั้งที่สองด้วยกันแต่ละใจมากที่สุดค่ะ
แต่ฝั่งตรงข้าม บ่มีครับ เพราะว่าฝนตกแม่ค้าย่านฝนบ่ได้มามื้อนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะเดี๋ยวแม่ๆนางรำของเรายัง
สุดยอดบรรยากาศมื้อนี้
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะก็จะ
ขนาดก็ยังมี
มาที่บริเวณนี้นะคะเพื่อที่จะมารวมกันที่นี่นะคะ
นักท่องเที่ยวมาอยู่
สามารถเดินเที่ยวต่อได้เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะจะทำการแสดงตรงนี้
มื้อนี้ย่ำขายดีครับ
ครูก็ถือว่าให้คุณถึง
ร้านค้าบ่หลายแต่นักท่องเที่ยวกับพ่ออันนั้น
ถึง นะคะ
อันนั้นแน่อยู่ครับ
ที่เทศบาล
กำลังมากันอยู่
ยินดีต้อนรับพี่หนูนะคะพี่หนูนะคะหมูยอพี่หนู
บรรยากาศมื้อนี้ครับถนนคนเดินเขมราฐสามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยำ ก็อร่อย นะคะท่านก็มาเที่ยวกันบริเวณน่าจะมีเพื่อนและชาวนาอุดหนุนสินค้านะคะผ้าย้อมครามผ้าผ้าสวยๆนะคะของบ้านเราวันนี้
ครับ
ร้านมากันน้อยนะคะร้านเปิดกันน้อยพี่ป้องขายดีมากนะคะคุณป้องขายดีมาก
ร้านค้าแต่ละร้านขายดิบขายดีครับพี่น้อง
นะคะก็ขอให้ขายดีขายดี
ร้านค้าบ่หลายแต่นักท่องเที่ยวก็หลายเติบอยู่
เฮงเฮงรวยรวย นะคะและก็สวยๆอย่างพิธีกรประจำรายการอีกด้วย
กำลังมากัน
วันนี้นะคะ นักท่องเที่ยวหลายท่านก็
มื้อนี้ร้านค้าบ่หลาย สุดยอดบรรยากาศเลยครับอย่างสะดวกสบาย นักท่องเที่ยวก็มากันอยู่ครับผม
กดเข้าไปที่กดไปติดตามที่ เฟซบุ๊ก สาม
อากาศก็เย็นสบาย ฝนก็ซาแต่บ่มีบ่มีนะฝนบ่ตก
ด้านอาจารย์บูไซและก็อำเภอ
โอ้นางรำเลาะหาแนวกิน รำรอบแรกเลยจังนั้นก็รำรอบสองครับนางรำ
cover dance แฟนซีรักโลก
บรรยากาศถนนคนเดิน
ค่ะ
สามสิบสิงหาคมมื้อนี้ครับ
ค่ะ หลายๆท่านนะคะเพราะฉะนั้น นี้
ทางนี้ก็บ่มา
ครูครูเลคะ
ร้านค้าบ่มาร้าน
มีประชุมกันย่อยกันมาว่านะคะหลังจากที่เราทำการประกวดที่บริเวณลานดอกยางเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะนำทีมที่
ถ้าพี่ธรรมดาจะมาเต็มเลยครับ ครับ
ชนะอันดับหนึ่ง สองสาม
<laughs>
cover dance และก็แฟนซีรักโลกมาทำการแสดงอยู่ตรงจุดนี้
โอ้บักเกี้ยงใหญ่
เพราะฉะนั้นนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมสามหาว
บักเกี้ยงใหญ่บักสลี่ องุ่นไข่ปลาหวาน
ค่ะ เยี่ยมชมกันนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะนักท่องเที่ยวทุกท่าน ค่ะ อ่าช่วยเหลือเทศบาลมาโดยตลอดคุณต้าด้วยเนาะโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวจะนัดประชุมรอบๆนิดนึงเนาะโอเคค่ะถ้าทีมงานนะคะสสทุกท่านเลย
อืมทางนี้ นักท่องเที่ยวก็จะมีมาแหน่ครับ
นะคะ อ่าด้านหน้านะคะศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวอำเภอเขมราฐของเราเชิญแม่ๆ
ยาวไปพู้นนะครับ หม่อง แยกเทศบาล
อาเชิญนางรำนะคะ นางรำจิตอาสาจากชมรมศิลปะ วัฒนธรรมคนสามวัยใส่ใจสุขภาพนะคะ
มื้อนี้หมอลำบ่มาเนาะหมอลำถนนคนเดินบ่มาครับ
มาร่วมกัน กับทีมงานสสของเรานะคะที่ที่อำเภอเขมราฐของเรา
ร้านค้าจะสุด
แม่ด้วยค่ะ
สุดส่ำนี้แหละครับแต่ว่าก็มีกระปิดกระปอยย้ายๆไปอยู่ บ่หลายเพราะว่า ร้านค้าเพิ่นย้านฝน ทางฝนก็มีอยู่สุดไปฝนก็เป็นดนตรี ดนตรีอีหยังเนี่ยมี มีไฟมีหยัง ทางฝนบ่ได้ย่างไปแล้วครับ โอ้ขนมเนาะเป็นตากิน อ๋ออ้าวข้าวเหนียวปิ้งเบิดแหละ โอ้ขายดิบขายดีเนาะครับเนาะยังแต่ข้าวจี่ โอ้ยพุ่นนะ บรรยากาศก็ คนก็ไปก็มาอยู่มื้อนี้ว่าแต่ฝนสิตกห่ำต่อบ่ตกเนาะ หยุดเลย เออร้านค้าก็หยุดแล้ว เออ อ่า <laughs> เนาะ เออจังใดก็บ่มีหยังเฮ็ดก็มาแล้วเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศนำหมู่แหล้วพุ่นน่ะ ข้าวจี่ว่าซั่น ก้อนละสิบบาท
สีเสื้อเหมือนกันพอดีเลย
โอ้แบบโบราณเนาะนี่เนาะตัวนี้ตัวนี้แบบโบราณ ข้าวจี่โรยเกลือ
มามามาย่างเมืองก่อน
นะครับถือว่าเรานั้นก็เป็น อีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนและก็ได้ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องเขมราฐเป็นอย่างดีนะครับผมในนามของศรีสะเกษนะครับทั้งทีมวันนี้ นะครับก็ มีความยินดีแล้วก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆครับที่ทุกท่านได้มีการต้อนรับเป็นอย่างดีครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอตั้งแต่วันที่ท่านครั้งนี้รีบกลับนะคะรีบกลับ
ชมรมศิลปะวัฒนธรรมคนสามวัยใส่ใจสุขภาพเป็นนางรำสามช่วงอายุนะคะก็จะมีเด็กนะคะทั้งผู้ใหญ่แล้วก็ท่านผู้สูงอายุนะคะเราเป็นท่าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกวินธรรมแก้ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องก้าวค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพินิสาสำเนียงสนองก้องพงค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟ้าใสค่ะ อายุหกขวบค่ะ อยู่โรงเรียนเขมราฐค่ะ
อายุหกขวบนะคะอยู่โรงเรียนเขมราฐนะคะ มีการต่อนามสกุลด้วยนะคะสำเนียงสนอเป็นนามสกุลตัวเองบ้งภูมิเป็นนามสกุลของคุณคุณตาคุณยาย เลยต่อเป็นสำเนียงสนอบ้งพรมนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิกาสุจริตค่ะ ชื่อเล่นชื่อดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนเทศบาลเทพวงศาหนึ่งค่ะ
ค่ะ โรงเรียนเทศบาลเทพวงศาหนึ่งอันนี้
ทางพี่จะเป็น creator ครับ มื้อนี้บ่หลาย creator บ่หลายสุเทือจะเต็มเลยครับ
น้องน้ำตาลน้องตาลทำทำ mini heart น้องน้ำตาลนะ
ค่ะเก่ง
เอาคิดแล้วทำวิดีโอนะ
Miss What's your name?
ติดกล่องกล่อง โจโจ
โอ้
ฝากไปติดตาม TikTok น้องน้ำตาลด้วยนะครับนะ หมอลำสวยมากเลยเพลงใหม่ด้วยเพลง
สวยได้หน้าลูกไข่ เพชรผม
เขมราช
เป็นสาว
เขมราชดินแดนเกษมสุขนะน้องตาลลำทั้งหมดดี
อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็เริ่ม
เสน่ห์สาวเขมราฐเจ้าสวยผุดผาดงามจนบาดตา ไม่ต้องเติมแต่งหน้าตาโอปะมาเจ้าก็งามสมวัย สาวสวยตำบลเจียด ละเมียดกินลำตังไว้ รูปโฉมเจ้าช่างงามเหลือหลาย เมื่อยามกรีดกรายร่ายรำโอ้แม่งามคำคนงามตำบลหัวนา สวยจริงการดาสาวบ้านนาตำบลน้องสิม เยือนถิ่นน้องพือคนเขาลือความงามแก้มแดง ผู้สาวหน้าแหวงคิดฮอดแห่งอ้ายลืมบ่ลง ไปน้องนกทาที่มาหาไม่ยอดดวงใจ งามเลิศวิไล นอสาวตำบลแก้งเหนือ เจ้าช่างงามเหลือนอผู้สาวตำบลขามป้อม ย่างอ้อมแอมละเลาะบึงเมืองเก่าชมวัดเก่าละวัดโพวัดกลางบ่เคยเสื่อมจางประเพณีดีงามโอ้โอ้โอ้ สุขใจละเมื่อได้มายน ต้นตำรับลำตังไว้แดนดินละถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชน้ำใจงาม สุดเขตแดนสยามบักขามหวานก็มีหลากหลายกล้วยตากเป็นกาวรสดีประเพณีแห่เทียนพรรษาแห่งนาวาสองฝั่งโขงลืมบ่อลงอ้ายลืมบ่อลงเสาเขมราชแห่งเมืองอุบลเสาเขมราชแดนถิ่นอีสาน
จำบึดเอาบึดจำบึด บึดจำบึดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึด บึดจำบึดเอาบึดจำบึด
เอาไปไปเนาะเฮาไป เอาไปไปเนาะเฮาไป สุขใจลัดลอกก็แก่งชมความงามฝั่งโค้งถิ่นไทย เบิ่งแก่งผาลากายแก่งขะแยงแก่งช้างหมอบสุสานช้างแม่มอด แวะไปจอดหอดแก่งพาลานเหล็ก แวะทำคันสลึงต้องตะลึงโขดหินกลางน้ำขนานน้ำกันว่าขอนงู เบิ่งทำพระแวะลงมาละหาเบิ่งทำเสือหากเวลาเหลือชมความงามของหาดทรายสูงจูงมือไปอย่างตัวนางนีชมประเพณีตั้งแต่ดั้งเดิมอย่างถนนคนเดินละเพลิดเพลินเมืองเก่าได้มาพบเจ้าอ้ายลืมบ่ลงเสาเข็มราชอ้ายลืมบ่ลง